สวัสดีค่ะ แอดนุ้ยนะคะ ก็มา จะมาเล่า ประสบการณ์เกี่ยวกับ การ เปลี่ยนโปรแกรมในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ประสบการณ์โดยตรงของแอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Facebook นะคะ ถ้าใครอยากจะติดตาม ใน Facebook นะคะ นุ้ยนะคะ แล้วก็ YouTube ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ สามร้อยสิบเอ็ด คนที่ กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มี background เสียงที่ทำให้เรา รู้สึกผ่อนคลายเนาะ แล้วก็ เพิ่ม การตื่นรู้ แอดก็ตื่นรู้มาประมาณ อย่างน้อยก็ตั้งแต่ สองพันสิบห้า นะคะ สองพันสิบห้า เนี่ยก็ติดตามมาเรื่อยๆ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยแอดก็ไม่ติดตามข่าวแล้วนะคะ การตื่นรู้เนี่ยเราจะตื่นรู้ในจิตวิญญาณของเรานะคะ เราเนี่ยคือ ตัวตัวจริงของมนุษย์เนี่ยก็คือจิตวิญญาณนะคะ ในร่างของมนุษย์ ร่างเราเนี่ยก็คือเหมือนยานพาหนะ เราอยู่ เราอยู่ในร่างนี้ คือ คุณคือใคร คุณก็คือจิตวิญญาณนะคะ แล้วเราอยู่ในร่างนี้ ซึ่งเราจะต้อง รักษา สุขภาพก็คือการรักษา ร่างกายให้มี มีสุขภาพดีนะคะ เสียง เสียงตี๊ดตี๊ดเนี่ยก็คือ <laughs> แอดหุงข้าวเนาะ จบพอดีค่ะ คือ จิตวิญญาณของเรานะคะ เขา เราไม่เคยเรียนรู้เลยว่าจิตวิญญาณเราเนี่ย มันคืออะไร แล้วทำไม เวลาเรา มี อารมณ์ที่ไม่ดี หรือไม่ก็ คือความกลัว สิ่งเหล่านี้นะคะ ความกลัวอารมณ์ไม่ดีฉุนเฉียว แล้วก็ยังไงอะ ชีวิตที่ขาดแคลนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย ตกอยู่ในความกังวลใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่ ทำให้มนุษย์เนี่ย ตกอยู่ในพลังงานลบ ซึ่งอันนี้ก็คือความ ที่ฝ่ายมืดเนี่ยต้องการนะคะ ทีนี้แอดค้นพบว่า ตั้งแต่ติดตามเรื่องการตื่นรู้มาเนี่ย สิ่งที่ช่วย ทำให้ชีวิตของแอดดีขึ้นนะคะ แล้วก็สามีด้วยเนาะ ซึ่งทุกคน ที่ติดตามนะคะ ตั้งแต่แรกเมื่อตอนที่แอดพูดถึงทรัมป์เนี่ยแอดมีความรู้สึกว่า มัน มันซาบซึ้งในในความดีของเขาเนาะ แล้วแอดก็ร้องไห้เนาะหลายคนก็ติดตามก็รู้นะคะว่าแอดเนี่ยเป็นคนที่ ใส่อารมณ์มากในความถ้าเกิดดีใจก็ร้องไห้นะ ซึ่งตอนนี้นะคะ แอดก็น้ำตาคลอเพราะว่าชีวิตของแอดเนี่ยดีขึ้นค่ะแล้วก็สามีก็ดีขึ้นแบบ มัน อันนี้แหละค่ะที่ที่เขาบอกว่าถ้าเกิด พลังงานบวกมันเข้ามาเนี่ย ในชีวิตของเราเนี่ยมันจะมาเหมือนกับ น้ำตก แบบนี้นะคะตอนนี้แอดเจอน้ำตกที่ยิ่งใหญ่มากนะคะซึ่งซึ่ง มันมันดีมากจน แอดกับสามีเนี่ย คือ รู้สึก มัน <laughs> บอกบอกอะไรไม่ถูกนะคะคือ บางทีสามีก็ยังคิดเลยว่าเออเราเราจะรับได้ไหมแอดก็บอกว่าต้องรับได้สิเพราะว่ามันอันนี้คือสิ่งดีๆที่พระเจ้าให้มานะจักรวาลให้มา เราก็ขอบคุณทุกวันนะคะคือเรื่องมันเป็นยังไงคะลองมาละมาฟังนะคะ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนาะแอดก็เจอคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งซึ่งแอดเจออะไรดีๆนะก็จะจะแชร์ไปใน Facebook แล้วก็ YouTube นะคะซึ่ง YouTube เนี่ยก็ โดนลบไป ไปบ้างก็เลยแต่ว่าส่วนมากแล้วอาจจะแชร์ใน Facebook เนาะ ซึ่งคนคนนี้ก็คือ ชื่อเจคดูซี่นะคะ เขาแนะนำในเรื่องการที่เราพูดตอกย้ำนะคะพูด affirmation ก็คือพูดตอกย้ำนะคะพูดในเรื่องที่ที่เราต้องการนะคะ คือจิตใต้สำนึกเราเนี่ย จะรับทุกอย่าง จะรับเข้าไปทุกอย่างคือการตั้งโปรแกรมเนี่ยในสิ่งแวดล้อมในข่าวในทีวีในละครอะไรต่างๆใน Facebook ในโลกโซเชียลต่างๆนะคะ เขา เขาจะรับไว้หมดเลยนี่ก็คือตัวจริงของเรานะคะตัวจริงของเราก็คือ จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของเรานี่แหละค่ะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะสามีแอดก็ ทำงานด้วยคือทำงาน เรียนรู้นะคะเรียนเรียนเกี่ยวกับการตื่นรู้ด้วยเนาะ อันนี้ก็ ได้ยินเสียง เครื่องเครื่องพิมพ์ copy นะคะ ต่อนะคะโทษทีค่ะ คือ อ่า พอเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็ จิตใต้สำนึก คือมนุษย์เราเนี่ยนะคะ มีสองอย่างที่หลักๆก็คือจิตใต้ จิตใต้สำนึก แล้วก็จิตสำนึกนะ จิตสำนึกเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราไม่ต้องการจะดูทีวีอันนี้นะ เราไม่ต้องการจะเลือกเพื่อนคนนี้ ไม่อยากคุยกับเพื่อนคนนี้นะ เราต้องการจะคุยคนนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่จิตใต้สำนึกนะคะ เขาไม่สามารถ ที่จะเลือกได้ เขาจะรับได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกให้เขาค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ แอดเนี่ยไม่ ไม่ดูข่าวแล้วค่ะ ไม่ดูข่าวนะคะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำตามก็ได้นะคะ อ่า ไม่ดูข่าว คือดูน้อยมากนะคะ อ่า แล้วก็ฟัง อ่า เสียง คลิปในทำนองนี้นะคะ ประ- ประมาณนี้นะคะ อย่างที่อยู่ใน อยู่ อยู่ในคลิปนี้นะคะ เสียงในแบ็กกราวด์เนี่ย อ่า ตอนนอนแอดก็จะใส่หูฟังนะคะ อ่า ซึ่งตอน ซึ่งคิดว่านะคะ ประมาณ เกือบปีหนึ่งแล้วนะคะ ที่แอดใส่หูฟัง ใส่หูฟังคลิปอย่างที่แอดแชร์ไปใน ใน Facebook นะคะ ใน อ่า เรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ย เรียนรู้เนี่ย วิธีอะไรอย่างมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ สอนเรื่องนี้ อ่า ถ้าใครที่ติดตามใน Facebook นะคะ แอดแชร์อะไรไปขอให้ศึกษานะคะ แล้วคุณจะได้จะมีผลลัพธ์และเร็วมากนะคะ อ่า เพราะว่าเราฟัง เราใส่หูฟังตอนกลางคืนเนี่ย จิตใต้สำนึกเราไม่เคยหลับนะคะ เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เราฟังไปเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่า มันโดน มัน มันเข้าไปฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วค่ะ จิตใต้สำนึกเราเนี่ยเหมือนเป็นพิมพ์เขียวนะคะ เรา ผ่านหูผ่านตาอะไรไปเนี่ย รับหมดเลย เขาจะรับหมดเลย เพราะฉะนั้น อ่า เรารับสิ่งบวกไปเนี่ย มันจะช่วย balance ค่ะ อ่า การคิดบวกมันก็จะช่วย balance สิ่งที่เรารับอะไรลบๆมาเนาะ การพูดใน ในคำพูดที่บวกนะคะ ชมเชย เอ่อ เวลาเราเดิน เราไปเจอใครเนี่ย เออ สวยนะ อะไรเงี้ย ไม่ได้เจอกันนาน สบายดีไหม สวยขึ้นนะ อะไรอย่างงี้เนาะ นี่ก็คือการที่ เอ่อ เราพูดแบบบวกนะคะ แล้วก็คิดด้วยอ่ะ คิด เมื่อก่อนแอดเนี่ยเคย เล่าให้เพื่อนฟังเนาะ บางที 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 เอ่อ เพราะว่า แอดอยู่กับสามีที่ไม่สบายมาเป็นสิบยี่สิบ ประมาณสิบกว่าปีเนี่ยนะ อ่า เป็น เอ่อ เรื้อรังเนาะ เขาปวดหลังเรื้อรังค่ะ ทีนี้บางทีเราก็ อ่า เราก็อาจจะคิดลบ แล้วก็พูดลบ อ่า แต่แอดพอหลังจากเรียนเรื่องนี้นะคะ อ่า แอดก็จะพยายามถ้าเราจะคิดลบเนี่ยเราก็หยุดก่อน เราก็จะพูดคำอื่นไปแทนอะไรเงี้ยเนาะ คือพูดออกมาดังๆเพื่อที่จะคิดไม่จบ คือการ การคิดนั้นจะ ถ้า ถ้าจบแล้วมันจะ มันจะเป็นพลังงานลบไปเลย แต่ถ้าเราทำสิ่งอื่นที่ ที่เป็นบวกมันก็จะมา balance กัน ซึ่งตอนนี้นะคะ อ่า การ การคิดบวก การ อ่า ปฏิบัติ ประพฤติตนที่เป็นบวกนะคะ มา มันย้อนกลับมา มัน มันแสดง คือมัน อ่า ปรากฏให้เห็นว่างั้นเถอะ อ่า ตอนนี้นะคะ อ่า ที่ย้อนไปว่าสามีแอดเนี่ย ไม่ ไม่สบายมา สิบ สิบสอง ปีเนาะ แอดก็เขียน เขาเรียกว่าเขียนแล้วก็ให้เขาท่องนะคะ ท่อง อ่า วันละหลายๆรอบนะ อย่างน้อยสองรอบต่อวันเนี่ย ก่อน ก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอน เขาก็เขียนนะคะ เขียนบอกว่าเขามีสุขภาพดีอ่ะ เขียนชื่อไป ฉันมีสุขภาพดี แล้วก็เขียนอย่างอื่น คือเขา อันนี้เขา เขาเขียนเองนะคะ แอนแนะนำให้เขาเขียนเสร็จแล้ว เอ่อ เมื่อต้น คิดว่าเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะ เขาเขียนนะคะ ก็จำไม่ได้นะวันที่ แล้วเมื่อ เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มีปรากฏการณ์ที่ว่าเขาหายค่ะ เขาหาย เขาหายปวดหลังนะคะ ซึ่ง เอ่อ หมอในพื้นที่ที่ที่อยู่เนี่ย เขาก็ แนะนำ แนะนำให้กินยาอัน อันแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็มันก็หาย เสร็จแล้วการที่เขาปวดหลังมาก ซึ่งเขาต้องกินยาแรงมาจน เอ่อ อะไรอะ กินยาแรงมากนะคะ ยาเนี่ยไม่สามารถซื้อได้ใน เอ่อ ใน ในท้องตลาดทั่วไปนะคะ ต้องสั่งพิเศษอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้ยาเนี่ยจะต้องเลิก จะต้องดีท็อกซ์นะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว คือจริงๆแล้วมันก็ เอ่อ พอหายแล้วเนี่ย เขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเขาหายจริงหรือเปล่า คือมัน มันเหมือนข้ามคืนเขาก็หายปวดเลยประมาณนี้นะคะ สองวันกินยาสองวันนะคะ หายปวด แล้วเขาก็เลยหมอแนะนำให้กินยาเป็นสองอาทิตย์ เสร็จแล้วก็หายปวดจริงๆ แล้วเขาก็ยังไม่แน่ใจ เขารอตั้งสามเดือนนะคะ ถึงจะไปดีท็อกซ์ยา คือในช่วงนั้นก็ต้องไปเอายาตลอด เพราะว่ายาเนี้ยจะเลิกไม่ได้ทันที ทีนี้แอดก็เลย เขียนนะคะ เขียนขึ้น ว่าขอให้เขาเนี่ยเลิกยาอย่างง่ายดายนะคะ อย่างง่ายดายแล้วก็ มีสุขภาพดี อพอหลังจากนั้นเดือนที่แล้วนะคะ เขาก็เจอ เจอสถานบำบัดให้เลิกยานะคะ แต่ว่าต้องไปที่ต่างรัฐเนาะ ก็ ก็ไปค่ะ แล้วก็ คืออการเลิกยาเนี่ยยากมาก แต่ว่าที่นี่เขาทำแบบง่ายๆเนาะ แต่ว่าคนที่เลิกเนี่ยต้อง อ ผ่านการดีท็อกอย่างหนักเลยค่ะ ล้างทุกอย่างเลย คือสามีเนี่ยเข้าไปนอน ไอ ซี ยู นะคะ หกชั่วโมงค่ะ ยาเขา วางยาสลบแล้วก็ แอดก็รออยู่ที่โรงแรมแล้ว แล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็โทรมาให้ไปรับนะคะ คือ <laughs> สามีแอดเนี่ยอายุหกสิบสองเนาะ คือเวลาแอดไปรับเนี่ยเห็นเขาเหมือนอายุ น่าจะร้อยปีนะคะ แต่ว่าก็ดีใจค่ะ คือช่วง หกชั่วโมงเนี่ยเขา เขาอ้วกเขา คือออกของนี่ออกมาทุกช่องนะคะ แม้แต่ตา เขาถ่ายถ่ายท้องหมดเลย น้ำตาเนี่ย ออกมาเยอะ เขาบอกว่า เวลาแอดเดินเข้าไปเขาก็มองไม่เห็นนะคะ คือมองไม่เห็นอยู่วันสองวันน่ะ ตอนนี้ ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนกับได้ ได้ชีวิตกลับมากลับคืนมาค่ะ ซึ่ง ทุกอย่างนะคะ มัน มันเหมือนกับ อะไรที่แอดขอนะคะ มันได้จริงๆ แต่การขอจะต้องมีรายละเอียดที่ ที่ คือชัดเจนนะคะ ต้องมีรายละเอียดชัดเจนอย่าง อย่าง อย่างเราขอให้ ให้เลิก ให้ได้ ให้หยุดใช้ยาอย่างง่ายดายอย่างเงี้ยนะคะ ยาก็ต้องระบุ ว่ายาอะไรนะคะ อันนี้ บางคนอาจจะขอให้ ให้มีความสุข หรือขอให้มีเงินนะคะ จะต้องบอกว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ด้วยนะคะ ขอให้ได้รถ รถสีอะไร อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ รถ หรือบ้านอะไรนะคะ บ้าน บ้าน คือเจาะจงไปเลยเราอยากได้บ้าน กี่ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บ้านสีอะไรอะไรเงี้ยเราเราขอให้ให้เจาะจงแล้วก็มีรายละเอียดให้ให้ ให้พรั่งพร้อมไปเลย อันนี้ก็คือการขอเนาะอันนี้แอดยกตัวอย่างนะคะ คืออยากอยากสอนให้ทุกคนเนี่ย ตั้งโปรแกรมของตัวเองนะคะ ก็คือการ นอน ตอนกลางคืนเนี่ยนอนฟังนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะ เราอาจจะยุ่งใช่ไหมคะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ย เราสามารถฟังได้ คืออที่แอดใส่หูฟังเพราะว่าสามีเขาไม่ เขาฟังอย่างอื่นนะคะแอดก็เลยใส่หูฟังเนาะ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ฟังได้ เปิดลำโพงได้เลย นี่นี่ก็คืออประสบการณ์นะคะ ถ้าใคร ใครอยากเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ ติดตามใน Facebook ใน YouTube แอดก็จะ อะไรดีๆแอดก็จะแนะนำนะคะ ก็ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ การตื่นรู้คือการตื่นรู้ด้วยจิตวิญญาณนะคะ ตอนนี้ แอดกับสามีนะคะ เชื่อมต่อในในเขาเรียกว่า spiritual มาก แอดมีความรู้สึก เหมือนขึ้นสวรรค์ก็ว่าได้นะคะ อันนี้ คือมันตื้นตันใจเนาะ พูดถึงเรื่องนี้แล้วน้ำตาไหล คือนี่นี่แหละค่ะสามีแอดพอหลังจากที่ดีท็อกเสร็จแล้วนะคะ เขามีมีความ sensitive มาก เพราะว่าแอดไม่ได้เจอสามีมาตั้ง สิบสอง ปีใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสามีคนเดิมกลับมาอีกอีกครั้ง แอดก็มีความรู้สึกว่าขอบคุณจักรวาลมากๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ทุกคนนะคะ มองหาสิ่งนอกกายค่ะ แต่จริงๆแล้วทุกอย่างอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละค่ะ จิตใต้สำนึกของเรา อันนี้ก็คือ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมองหานะคะ ค้นค้นหาตัวเองให้พบก็คืออยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ